กิ่งกาชาดอำเภอแม่สอด ศูนย์รับบริจาคโลหิตโรงพยาบาลแม่สอด ร่วมกับเมกะโฮมแม่สอดจัดกิจกรรมรับบริจาคโลหิตค่ะ ที่บริเวณศูนย์จำหน่ายสินค้าเมกะโฮมแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ว่าที่ร้อยตรีหญิงกัญญารัตน์เคียนทันรักษ์นายกกิ่งกาชาดอำเภอแม่สอด นำคณะกรรมการกิ่งกาชาดอำเภอแม่สอดและสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอแม่สอด พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ศูนย์รับบริจาคโลหิตโรงพยาบาลแม่สอดร่วมกับเมกะโฮมแม่สอด จัดกิจกรรมรับบริจาคโลหิตโดยเป็นความร่วมมือระหว่างเมกะโฮมแม่สอด ที่ได้ร่วมกิจกรรมรับบริจาคโลหิตกับกิ่งกาชาดอำเภอแม่สอด และศูนย์รับบริจาคโลหิตโรงพยาบาลแม่สอด มีผู้ให้ความสนใจในการบริจาคโลหิตมากมายทั้งพนักงานเจ้าหน้าที่ของเมกะโฮมและผู้ที่มาใช้บริการก็ได้ถือโอกาสนี้ ในการทำบุญครั้งใหญ่โดยโลหิตที่ได้รับจากการรับบริจาคในครั้งนี้ จะนำไปช่วยผู้ป่วยที่ต้องการเลือดในการรักษาชีวิต โดยทางเมกะโฮมได้เล็งเห็นการสร้างจิตสำนึกที่ดี และส่งเสริมให้ทุกคนมีส่วนร่วมรับผิดชอบต่อสังคม การบริจาคโลหิตเป็นการสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่แก่เพื่อนมนุษย์ เป็นการทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนจึงจัดให้มีการบริจาคโลหิตในครั้งนี้ขึ้น นอกจากนี้ยังมีผู้ที่เล็งเห็นถึงความสำคัญในการบริจาคดวงตาและอวัยวะถึง 3 คนด้วย และสำหรับผู้ที่สนใจจะบริจาคโลหิตท่านสามารถติดต่อศูนย์รับบริจาคโลหิต โรงพยาบาลแม่สอดได้ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึง 12 นาฬิกา ขอให้ผู้ที่สนใจโปรดเตรียมความพร้อมในการบริจาคโลหิตในครั้งต่อไปด้วยค่ะ